สวัสดีครับครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับวันนี้เรามาทำเมนูง่ายอร่อยสุดประหยัดครับผมมะเขือเปราะผัดใบโหระพาพร้อมวิธีทำอย่างไรให้มะเขือไม่ดำโดยที่ไม่ต้องแช่น้ำเกลือง่ายมากครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยครับ มาดูวัตถุดิบกันครับผมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับก็จะมีมะเขือเปราะ กระเทียมไทยพริกสีเขียวแดงนะครับแล้วก็จะมีใบโหระพาครับผมแค่นี้เองครับ ก่อนอื่นก็มาตำกระเทียมกับพริกกันก่อนครับกระเทียมไทย1หัวพริกสีเขียวแดงอีกประมาณ10เม็ดครับเป็นพริกขี้หนูก็ได้พริกแดงจินดาก็ได้นะครับผม เสร็จแล้วก็มาลงมือหั่นมะเขือเปราะกันครับตัดจุกออกให้เรียบร้อยครับแล้วก็หั่นมะเขือเปราะเป็น4ส่วนประมาณนี้นะครับหรือว่าใครจะหั่นตามความชอบของแต่ละท่านได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะนำมะเขือเปราะของเราไปทอดทันทีนะครับโดยที่ไม่ต้องแช่น้ำเกลือนะครับตั้งน้ำมันให้ร้อนครับผมเราก็ใส่มะเขือเปราะลงไปได้เลยนะครับตั้งน้ำมันล่วงหน้าเอาไว้ก่อนได้เลยครับขณะที่เรากำลังหั่นมะเขือนะครับผมพอหั่นเสร็จเนี่ยเราก็จะได้นำมะเขือเปราะมาทอดได้ทันทีนะครับทำแบบนี้มะเขือเปราะของเราก็จะมีสีสวยนะครับสีสด จะไม่ดำคล้ำน่าทานมากๆเลยครับ น้ำหนักของมะเขือเปราะที่เราใช้ในวันนี้ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับ พอมะเขือเปราะเริ่มสุกก็ตักขึ้นมาได้เลยนะครับใครชอบแบบนุ่มๆก็ทอดต่ออีกสักหน่อยนะครับใครชอบแบบกรอบๆก็ทอดขึ้นไวหน่อยนะครับ เนี่ยครับก็จะได้มะเขือเปราะสีสวยๆพร้อมผัดแล้วครับ เริ่มผัดกันเลยครับน้ำมันเก่าเอาออกนะครับใส่น้ำมันใหม่ลงไปนิดหน่อยครับผมจากนั้นก็นำพริกกระเทียมที่เราตำเอาไว้ลงไปผัดให้ส่งกลิ่นหอมก่อนนะครับ ผัดพริกกับกระเทียมให้หอมเลยนะครับต่อจากนั้นครับเราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปพอประมาณนะครับไม่ต้องเยอะกะดูปริมาณของมะเขือของเราด้วยนะครับ ปรุงรสชาติครับก็จะมีน้ำมันหอยประมาณ1ช้อนนะครับ ต่อไปก็เป็นซีอิ๊วขาวครับผม ประมาณ1ช้อนนะครับ น้ำปลาครับนิดหน่อยพอนะครับผมอาหารประเภทผัดเนี่ยเราจะไม่เน้นเค็มนะครับถ้าเค็มแล้วก็จะแก้ยากนะครับ ต่อไปก็เป็นผงปรุงรสนะครับประมาณสักครึ่งช้อนชานะครับผม น้ำตาลทรายขาวสักครึ่งช้อนนะครับให้ออกหวานนิดนึงครับรสชาติจะได้กลมกล่อมมากขึ้นนะครับผม ปรุงรสชาติน้ำซอสผัดของเราเข้มข้นได้ที่แล้วก็ใส่มะเขือเปราะที่เราทอดเตรียมเอาไว้ใส่ลงไปผัดรวมกันได้เลยนะครับ มะเขือเปราะทอดเนี่ยพอเราตักขึ้นมาพักใช่ไหมครับเราก็พักเอาไว้ในกระชอนแบบนั้นนะครับรอให้น้ำมันสะเด็ดออก ให้หมดนะครับจากนั้นค่อยนำมาผัดนะครับน้ำมันจะได้ไม่เยอะครับผม ปิดท้ายด้วยใบโหระพาครับ ถ้าใครจะเพิ่มเนื้อลงไปก็ได้นะครับเช่นเนื้อหมูเนื้อไก่จะเป็นหมูชิ้นหมูสับก็ได้นะครับผม แต่วันนี้เราขอเสนอเป็นแบบว่าเมนูประหยัดนะครับแค่ มีมะเขือเปราะนะครับก็สามารถทำกับข้าวอร่อยๆทานได้แล้วนะครับผม เนี่ยครับถ้าใครชอบเนื้อหมูก็สามารถใส่ลงไปได้นะครับ ครับก็จะได้ผัดมะเขือเปราะใส่ใบโหระพาหอมๆแบบนี้นะครับ ตักใส่จานกันเลยครับ ร้อนๆน่าทานมากๆเลยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับเมนูประหยัดใครที่ชอบเมนูประหยัดแบบนี้ก็ลองไปทำทานดูได้นะครับง่ายๆครับผมใครๆก็สามารถผัดได้หอมกลิ่นใบโหระพาเข้มข้นมากๆครับผมครับเอาละครับวันนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผมโชคดีมีความสุขนะครับทุกท่านพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณมากครับ